เจ๊ราเชลเปิดใจน้ำตาคลอเบ้าหลังโดนปลดจากตำแหน่ง MGI 2024 แฟนๆ นางงามหลายคนคงช็อกไปตามๆกันเนอะกับข่าวการปลดสายสะพาย Miss Grand International 2024 ของน้องราเชลคุป บอกเลยว่าเจ๊เองก็ตกใจไม่น้อย ล่าสุดน้องราเชลแกทนไม่ไหวออกมาอัดคลิปเปิดใจผ่านช่อง YouTube เรเชลกุปท่อแบบร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยเจ้า ฟังแล้วก็จุกอกแทนขนาด น้องราเชลแกยอมรับโต้งๆเลยว่า มันมีปัญหากับกองประกวดจริงแท้แน่นอนช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาคือช่วงชีวิตที่เลวร้ายที่สุดของแกเลยก็ว่าได้ วันที่ได้มงมาคือมีความสุขสุดๆ แต่หลังจากนั้น ทุกอย่างมันก็แย่ลงเรื่อยๆเจ้า น้องราเชลบอกว่า พยายามแทบตายเพื่อคว้ามงนี้มาครองแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการถูกล่วงละเมิด ไม่หยุดหย่อนถูกทรมานสภาพจิตใจ และถูกปฏิบัติแบบผิดๆ ลองนึกดูว่า หลังประกวดน้องราเชลก็ต้องอยู่เมืองไทยหลายเดือน แต่ทางกองกลับบ่สามารถจัดการเรื่องความเป็นอยู่ขั้นพื้นฐานให้แกได้เลยปล่อยให้น้องไปอยู่โรงแรมเล็กๆ แคบๆ จนกระเป๋าเดินทางยังเปิดบ่ได้เต็มที่ต้องอยู่ห้องนั้นเป็นเดือนๆ โอ้แม่เจ้า ยังบ่พอเนอะจากนั้นก็ย้ายน้องไปอยู่บ้านเก่าที่อยู่นอกเมืองจะไปไหนมาไหนก็ลำบาก เพราะบ่มีรถบ่มีซิมการ์ดแถมเครื่องครัวทำอาหารก็บ่มี พอขอกองซื้อผลไม้ติดบ้านไว้บ้างก็บ่มีไผซื้อให้พอสั่งบริการส่งอาหารก็รอนานเป็นชั่วโมงบางทีออเดอร์ถูกยกเลิกอีกเพราะอยู่ไกลโพ้น น้องราเชลยังแอบบอกอีกว่า พวกเขาสนใจแต่เรื่องเงินเท่านั้น คุณอาจจะคิดว่าได้ตำแหน่งแล้วกองจะดูแล แต่นั่นบ่จริง แถมยังมีคนในองค์กรมาว่า เรื่องรูปร่างหน้าตาน้ำหนักตัวมาบีบตรงนั้นลดตรงนี้ ฟังแล้วมันน่าอายและแย่สุดๆเลยเนอะ น้องราเชลก็เข้าใจว่าต้องรักษารูปร่างแต่มันยากขนาด เพราะถูกจำกัดให้อยู่แต่ในบ้านทั้งวัน เรื่องเงินเงินทองทองก็บอกเข้าใครออกใคร น้องเพิ่งมารู้ว่าในสัญญามีการแบ่งจ่ายรางวัลงวดสุดท้ายที่จะได้คือตอนดำรงตำแหน่งครบตามวาระ แต่หลังจากได้ตำแหน่งมากองให้เงินเดือนเดือนแรกแค่เดือนพฤศจิกายนเท่านั้น หลังจากนั้นก็บ่ได้เลยสักบาท ต้องขอเงินจากพ่อแม่ตัวเอง อ้อย มีครั้งหนึ่งไปทำงานต่างจังหวัดทิ้งเงินไว้ตั้ง 1,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 35,000 บาท ในกระเป๋าเดินทางที่บ้านแต่พอกลับมาเงินก้อนนั้นหายไปไหนก็บ่รู้ สภาพกระเป๋าเหมือนโดนค้น แต่พอน้องขอความช่วยเหลือจากกองก็บ่มีไผช่วยเลยแม้แต่น้อย น้องราเชลบอกว่าที่มาเปิดใจตรงนี้ก็เพราะอยากมาเป็นกระบอกเสียง อยากทำงานองค์กรการกุศลบ่ใช่มาไลฟ์สดขายของใน TikTok หลังจากได้ตำแหน่งก็โดนเรียกไปออฟฟิศให้เซ็นสัญญาแต่พอยื่นสัญญามามันเหมือนปืนจ่อหัวเลยเจ้า เพราะผลประโยชน์ของสัญญาเข้าองค์กรหมดบ่เป็นประโยชน์ต่อน้องเลย พอขอเจรจาบางส่วนของสัญญาก็โดนปฏิเสธแล้วบอกว่า ถ้าไม่อยากเซ็นก็ออกไปได้เลย น้องแกยังยอมรับอีกว่าการดำรงตำแหน่งมันยุ่งยากเพราะคุณนิกกี้ National Director คนเก่าของอินเดีย มีปัญหากับ MG แล้วน้องก็มีสัญญากับ ND เรื่องงานในประเทศทำให้ทำงานในอินเดียบ่ได้เลย เพราะทางกองบ่ให้ยุ่งกับ ND ทำให้เสียโอกาสไปเยอะมาก แต่น้องราเชลยืนยันว่างานของ MG ตัวเองก็ทำมาตลอด บ่ได้รับงานนอกมีไปงานที่ไม่ได้รับค่าจ้าง 1-2 งาน เพราะคิดว่าบ่มีเรื่องเงินเกี่ยวข้องก็ทำได้ ส่วนเรื่องที่บ่ได้ไปกัวเตมาลาน้องราเชลบอกว่า รู้สึกว่าต้องแบกรับค่าใช้จ่ายส่วนตัวเองกองบ่ทำให้รู้สึกปลอดภัยเลย รู้สึกผิดที่บ่ได้ไปที่บอกว่าเดินทางคนเดียวบ่ได้ก็บ่จริง จริงๆ แล้วแกยินดีที่จะเดินทางคนเดียว แต่กองบ่เคยให้โอกาสเลย สุดท้ายน้องราเชลฝากถึงทุกคนว่า ถ้าคิดจะ support เวทีนี้ หรือคิดจะไปประกวดโปรดตระหนักไว้เลยว่า ต่อให้คุณชนะแล้วก็ตามคุณจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวบ่ได้รับความรักการปฏิบัติดีๆ ความปลอดภัย หรือการสนับสนุนจากองค์กรนี้เลย ทั้งหมดที่เขาต้องการคือใช้คุณจนกว่าจะหมดประโยชน์ และน้องราเชลก็บ่สามารถทนสิ่งนี้ได้อีกต่อไปแล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลที่เลือกจะคืนตำแหน่งและลาออก ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเจ๊ก็สงสารน้องราเชลจับใจเลยเจ้า หวังว่าน้องจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะ แล้วคุณแฟนๆนางงามมีความคิดเห็นยังไงบ้างเอ่ย ลองมาคุยกันได้เลยเนอะ